สวัสดีครับ G-ENERGY ครับ เพจสำหรับผู้รับผิดชอบด้านพลังงาน แล้วก็ผู้ตรวจสอบและรับรองการจัดการพลังงานนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดราชบูรณะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ ในอุทยานประวัติศาสตร์นะครับ ในจังหวัดอยุธยา วันนี้ก็อากาศร้อนครับ แต่ก็มีลมเอื่อยๆนะครับ โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวมาพูดกันเรื่องของขั้นตอนที่สี่แล้วกันเนาะนะครับ เรื่องของการประเมินนะครับ ศักยภาพการอนุรักษ์พลังงานนะครับ ซึ่งวิธีคิดของของเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการมองภาพรวมนะครับ แล้วก็ เป็นการแจกแจงนะครับ เพื่อจะได้นะครับ เรียง priority มันนะครับนะครับ เรื่องของนัยสำคัญนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ในการประเมินศักยภาพก็คือเรื่องของระดับองค์กรนะครับ ระดับองค์กรก็จะดูเรื่องค่าไฟฟ้ารวมนะครับ เทียบกับปีที่แล้วนะครับ หรือว่าเทียบกับ baseline นะครับว่า มีการใช้เนี่ยนะครับ ดีขึ้นหรือว่าลดลงยังไงนะครับ ส่วนในระดับถัดมาก็คือเรื่องของระดับผลิตภัณฑ์ครับสำหรับพวกกลุ่มโรงงานกลุ่มอาคารโรงแรมอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะดูว่าการใช้พลังงานนะครับต่อหน่วยการผลิตนะครับ หรือว่าต่อ ผู้ผู้เข้าเข้าเข้าพักนะครับ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นโรงงานก็จะเป็นเกี่ยวกับยอดของผลิตภัณฑ์นะครับ อันนี้ก็เรื่องของค่าเซกนะครับ เน้นไปที่ค่าเซกนะครับค่าความคุ้มค่าหรือว่าดัชนีการใช้พลังงานที่ เทียบกันแล้วเนี่ยนะครับกับปีที่แล้วหรือข้อมูลฐานหรือว่าเทียบกับกลุ่มอุตสาหกรรมของ คล้ายๆกันเหมือนกันนะครับของท่านอยู่ใน range ไหนนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับมองลึกเข้ามาอีกทีหนึ่งก็คือเรื่องของกลุ่มอุปกรณ์นะครับเรื่องวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับไปดูเรื่องของเครื่องจักร machine นะครับ ดูเรื่องประสิทธิภาพการใช้นะครับในส่วนของพลังงานเนี่ยเราจะดูเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานนะครับ efficiency ของท่านเท่าไหร่ นะครับ chiller ครับกิโลวัตต์ต่อตันของท่านเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ air compressor ครับกิโลวัตต์ต่อการจ่ายลมเป็นยังไงบ้างนะครับเทียบที่ฐานเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาดูวิธีคิดนะครับสำหรับผู้รับผิดชอบด้านพลังงานนะครับ ตัวเลขที่ผู้บริหารมองนะครับก็คือเรื่องของระดับองค์กรหรือว่าค่า SEC นะครับก็คือหนึ่ง หนึ่ง กับสองนะครับก่อนนะครับว่า เดือนนี้นะครับปีนี้นะครับใช้พลังงานสูงขึ้นและลดลงจากปีที่แล้วเป็นยังไงบ้าง นะครับหลังจากนั้นก็จะมาดูว่าเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับในเรื่องของการใช้พลังงานระดับหนึ่งระดับสองระดับสามขึ้นหรือสูงขึ้นดีขึ้นยังไงนะครับ แต่ส่วนของ engineer หรือทีมพลังงานก็ต้องไปดูเรื่องเครื่องจักรครับนะครับทำให้เครื่องเครื่องจักรเนี่ยมันมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับ โอเค วิธีคิดนะครับแล้วก็วิธีการทำงานนะครับของการประเมินกลุ่มกลุ่มลักษณะนี้ก็คือการ เรียบเรียง priority ของมันครับนะครับ ประเมินศักยภาพของมันนะครับว่าอุปกรณ์นะครับ โอเคดูรวมๆก่อนแล้วกันนะครับในหนึ่งโรงงานนะครับ ก็จะมีตัวเลขการใช้พลังงานก็คือเราชอบพูดกันเป็นเรื่อง กิโลวัตต์ฮาวเท่าไหร่นะครับ เมกะเมกะจูลเท่าไหร่นะครับของปีนี้ปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างเพิ่มขึ้นลดลงยังไงนะครับอันนั้นคือดูในส่วนของค่าใช้จ่ายครับ นะครับ อันนี้มาดูเรื่องความคุ้มค่าก็คือมาดูเรื่องของระดับ ผลิตภัณฑ์นะครับหรือดัชนีการใช้พลังงานนะครับ ค่า SEC นะครับ Specific Energy Consumption นะครับว่า Index ดัชนีการใช้พลังงานเนี่ยมันดีขึ้นไหมนะครับเมื่อเทียบที่ยอดเดียวกันยอดการผลิตเดียวกัน นะครับ เมื่อขึ้นแล้วลดลงยังไงแล้วเนี่ยก็ดูลึกเข้าไปอีกครับไปดูเรื่องเรื่องของอุปกรณ์ครับนะครับทำให้อุปกรณ์เนี่ย มันมี มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับในการใช้พลังงานนะครับ คือมีการมี output เยอะ input เท่าเดิมหรือน้อยลง นะครับลักษณะอย่างนั้น ครับ การเรียงนะครับ ก็จะมีการประเมินอีกรูปแบบหนึ่งก็คือประเมิน อุปกรณ์นะครับหรือว่า process นะครับที่มี การใช้พลังงานที่มีนัยสำคัญนะครับต้องเอาตัวนั้นอะมา ระบุ ในขั้นตอนที่ห้าก็คือการ จัดทำแผนนะครับมาตรการอนุรักษ์พลังงานนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติเป็นอาคารนะครับ เป็นอาคารขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ การใช้พลังงานส่วนใหญ่ก็จะไปในระบบปรับอากาศ นะครับ เป็น chiller เป็นเครื่องทำความเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แสงสว่างอาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ chiller อาจจะปรับไป หกสิบ เจ็ดสิบ และนั้นก็เป็นอื่นๆไปนะครับ อย่างนั้นอุปกรณ์ที่ควรท่านที่ท่านจะทำแล้ว มันได้ผลเยอะก็คือ chiller นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านไปลดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลักษณะแต่ถ้าท่านไปลดอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ ของแสงระบบไฟฟ้าแสงสว่างเนี่ยมันก็จะได้อาจจะได้ครับมันได้ได้ไวแต่มันก็อาจจะไม่มีนัยยะสำคัญสักเท่าไหร่ต้องดูตัวเลขแล้วถ้าเป็นอุปกรณ์โรงงานมี chiller มี boiler มีแอร์คอมเพรสเซอร์ มีระบบ ทำความร้อนต่างๆมีเตาอบมีอะไรเงี้ยท่านก็มาไล่เรียงนะครับว่าอันไหนคืออันดับหนึ่งอันดับไหนคืออันดับสองนะครับ boiler อาจจะเป็นอันดับหนึ่งที่ท่านต้องทำก่อน เพราะว่ามีการใช้เยอะนะครับแล้วก็มีศักยภาพในการที่จะปรับปรุงนี่เยอะ นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านเรียบเรียงท่านเรียบเรียงเสร็จนะครับหลังจากนั้นท่านไปเอาแต่ละ อุปกรณ์นะครับเช่นอันดับหนึ่งคือ boiler ท่านก็ไปเอาเข้าไปแล้วก็ไปวิเคราะห์ว่าไอ้ตัว boiler เนี่ยท่านสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง นะครับอาจจะเป็นแค่การปรับจูน นะครับ อันดับแรกคือการปรับเซตก่อนครับให้อยู่ในค่าที่เหมาะสมที่สุดไม่ over ไม่ set over เกินไปนะครับ แค่ปรับระดับนี้ก็จะทำให้การใช้พลังงานเนี่ยมันลดลงนะครับ หลังจากนั้นท่านก็คิดเรื่องมาตรการขึ้นมาแล้วก็เอาไปเนี่ยทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเนี่ยไปทำแผนนะครับซึ่ง step เนี่ยก็คือ step การวิเคราะห์ทั้งหมดแล้ววิเคราะห์ประสิทธิภาพวิเคราะห์เรื่องมาตรการปรับเซตทุกอย่างให้มันอุปกรณ์มันดีขึ้นหมดแล้วนะครับหลังจากนั้นก็มาทำเรื่องมาตรการซึ่งจะเป็นแผนในขั้นตอนที่ห้า นะครับทำในสิ่งที่การใช้พลังงานนั้นสูงกว่า ท่านปรับแค่นิดเดียวแต่พลังงานมันลดเยอะครับ นะครับตัวเลขสัดส่วน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นหนึ่งล้านครับบางตัว สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นแค่ ห้าหมื่น ครับอย่างเงี้ยครับท่านไล่เรียงมาแล้วก็ท่านก็ เขียนมาตรการขึ้นมาในส่วนของแผนการที่ห้า นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วก็ คลิปต่อไปอาจจะอยู่ที่วัดไหนก็ไม่ทราบเนาะยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ ในคลิปต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่ห้าครับการจัดทำแผนทำแผนยังไงให้ผู้บริหารสามารถ เซ็นอนุมัติบัตเจ็ตได้ง่ายๆครับ แบบนี้น่าจะสนุกเนาะขอบคุณครับ